รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
5 4 3 2 1 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราในรายการ The Face Story วันนี้พวกเราก็กลับมากันอีกแล้วกับใครคะ
The Face Story ค่ะ เอ้ยค่ะ
นิชาค่ะ ก็พบกับพวกเราสองคนนะคะ หน้าเดิม
อีกแล้ว
ถ้าสมมติเห็นหน้าใหม่คือศัลยกรรมมา เดี๋ยวจะเห็นนิชาซีซั่นใหม่เลย
จมูก
จมูกพุ่งออกมาจากหน้าจอ เฮ้ยได้ข่าวว่าวันตอนที่เราจะ on air วันนี้ตรงกับวันที่อะไรเอ่ย
วันนี้เป็นวันสงกรานต์ เย่ก็คือวันนี้วันที่14 เมษายนแล้ววันสงกรานต์ของไทยนั่นเอง ค่ะไปเล่นที่ไหนกันบ้าง เอ่ย ไม่ได้ไปไหนน้อย
ไม่เป็นไรนะน้องเตย ส่วนนิชาน่าจะไปเล่นที่จังหวัดแพร่ โอเค เราทะเลถ่ายไปเยอะเกินแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเข้าในเรื่องของเราดีกว่า วันนี้เรามาพูดถึงเครื่องดนตรีประเภทอะไรคะน้องเตย
เครื่องดนตรีประเภท color
เลิก
เครื่องดนตรีเครื่องสีนั่นเอง
แนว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 เรียกได้ว่าเป็นเครื่องดนตรีที่ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วในเครื่องดนตรีของ สากล แต่เราไม่ค่อยรู้จัก
ของไทยไม่ค่อยรู้จัก
ไทย ทั้งที่เราเป็นคนไทย
ใช่แต่เราไม่จะรู้จักของสากลเอ๊ะงงเนาะ
โอเคงั้นวันนี้เรามาบอกกันดีกว่าว่าวันนี้เครื่องดนตรีประเภทสีเป็นยังไง มา เครื่องดนตรีประเภทสีนะคะ เป็นเครื่องสายที่ทำให้เกิดเสียงด้วยการใช้คันชักนะคะ สีเข้ากับสายในเครื่องดนตรีไทยเรียกว่าซอ ซึ่งมีอยู่3ชนิดนะคะ คือซอ3สาย ซออู้ ซอด้วงนะคะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทไทยพื้นบ้าน
ใช่ ก็คือของไทยประเภทแรกก็คือซอด้วงเนี่ย คือซอด้วงเป็นซอสองสาย เป็นซอที่มีเสียงแหลมเล็กที่สุด เวลาเนี่ยที่เราผสมวงเนาะจะทำหน้าที่เป็นผู้นำวงโดยบรรเลงทำนองหลัก แล้วก็มีแบบความหวานบ้าง อาจจะมีเก็บบ้างเร็วบ้างตามความเหมาะสมที่มีอยู่ในเพลง แล้วก็สายซอด้วงเนี่ยมีเพียงสองสายและมีเสียงแค่สองเสียงเท่านั้น สายเอกเนี่ยจะเป็นเสียงเรส่วนสายทุ้มจะเป็นเสียงซอน โดยใช้สายไหมฟั่นหรือว่าสายเอ็นก็ได้
เรียกได้ว่าเป็น feel แบบนางเอกนางเอกมาก ต่อไปนะคะ ซอสามสายค่ะ เป็นเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่ง จำพวกเครื่องสายมีขนาดใหญ่กว่าซอด้วงหรือซออู้ มีลักษณะพิเศษคือมีสามสาย มีคันชักอิสระ กะโหลกซอเนี่ยมีขนาดใหญ่ค่ะ นับเป็นเครื่องดนตรีที่มีความสง่างามชิ้นหนึ่งในวงเครื่องสายเลย
ประวัตินะคะคือปรากฏเนี่ยหลังจากจดหมายเหตุลาลูแบร์ที่บันทึกไว้ว่ามีชาวสยามเนี่ยมีเครื่องดุริยางค์เล็กๆมีสามสายเรียกว่าซอ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีซอสามสายและนิยมเล่นกันในลักษณะรูปร่างของซอสามสายก็คงจะไม่สวยงามมากเท่าในปัจจุบัน
เราให้เกร็ดความรู้นิดนะคะชาวสยามเนี่ยก็คือคนไทยเหมือนกันแต่ว่าเป็นการเรียกในสมัยก่อนประเทศสยามอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคนต่างชาติในสมัยก่อนนะคะก็แบบชาวสยามสยาม
ใช่ สยามเมืองยิ้ม
สยาม <laughs> เก่ามาก เราแก่แล้วเอออย่าทำให้เราแก่ไปมากกว่านี้ ค่ะแล้วก็จนมาถึงในยุคกรุงรัตนโกสินทร์นะคะในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองพระองค์เนี่ยท่านทรงโปรดซอสามสายมาก จึงทำให้พระองค์เนี่ยได้ประดิษฐ์คิดซอสามสายได้ด้วยความประณีตงดงามเป็นแบบอย่างจนมาถึงปัจจุบัน
ต่อไปเป็นซออู้ ซออู้เนี่ยเป็นซอสองสายตัวกะโหลกทำด้วยกะลามะพร้าวมีเสียงทุ้มกังวาน ซออู้มีรูปร่างคล้ายๆกับซอของจีนที่เรียกว่าฮูฮู้
ฮู้ฮู้
ฮู้ฮู้
ฮู้
มันเสียงนกร้องอ่ะ
ฮู้ฮู้ ก็คือเครื่องดนตรีมัน มีที่มาแบบแปลกๆแปลกๆ
เหตุที่เรียกว่าซออู้เพราะว่าเรียกตามเสียงที่ได้ยินของซอด้วงและซออู้ ซึ่งซออู้และซอด้วงเนี่ยก็คือมีบทบาทในวงดนตรีเครื่องสายตั้งแต่ปลายรัชกาลที่สี่ โดยดัดแปลงมาจากวงกลองแขกเครื่องใหญ่ ซึ่งมีเครื่องดนตรีที่ลำนำประกอบด้วยซอด้วงซออู้จะเข้ประปี่อ้อต่อมาได้เอากลองแขกปี่อ้อออกและเอาทับกับลำมะนาและขลุ่ยเข้ามาแทน เรียกวงดนตรีชนิดนี้ว่าวงมโหรีเครื่องสาย มีคนเล่นทั้งหมด6คนรวมถึงฉิ่งด้วย
ชิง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 
ฉิ่งฉับ
งั้นเราก็พักของเครื่องดนตรีไทยบ้างที่เกี่ยวกับไทยเพราะว่าอันนี้เราแค่ยกตัวอย่างมาเฉยๆนะคะไม่ได้มีทั้งหมดถ้าพูดทั้งหมดเทปเดียวไม่พอชัวร์เพราะว่าเครื่องดนตรีมีค่อนข้างที่จะเยอะมากงั้นเรามาพูดถึงเครื่องสายของ
Okay.
ฝั่งตะวันตกบ้างนะคะเช่นไวโอลินค่ะไวโอลินนะคะเป็นเครื่องดนตรีที่ทำให้เสียงเกิดระดับสูงในกลุ่มเครื่องดนตรีคลาสสิกประเภทเครื่องสายซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากโลกตะวันตกค่ะเป็นเครื่องดนตรีตระกูลไวโอลินที่เล็กที่สุดอันดับ อันประกอบไปด้วยไวโอลิน วิโอลา เชลโล และดับเบิลเบสค่ะ ในปัจจุบันนะคะไม่มีหลักฐานชัดเจนนะคะว่าไวโอลินปรากฏเมื่อช่วงเวลาใด แต่คาดว่าปรากฏขึ้นในครั้งแรกคือประเทศอิตาลีคริสตศตวรรษที่ 16 ค่ะ หรือดนตรียุคกลางนะคะแต่หลักฐานที่แน่นอนที่สุดคือมีหนังสือตีพิมพ์เกี่ยวกับไวโอลินในคศ 2556 แล้วก็ไวโอลินคันแรกของโลกนะคะ ถูกสร้างขึ้นโดยอันเดอาติอามาตีค่ะ
ใช่ก็คือรู้จักไวโอลินแล้วเนาะต่อมาเรามาดูวิโอลากันค่ะชื่อนี้เราจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่เนาะส่วนใหญ่เราจะรู้จักแค่ไวโอลินใช่ไหม
ใช่
วิโอลาเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีในตระกูลเครื่องสายที่มีรูปร่างคล้ายกับไวโอลินแต่ว่าใหญ่กว่า นิยมเล่นในวงออร์เคสตราและวงเครื่องสายมีต้นกำเนิดมาจากตะวันตก เป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีตระกูลไวโอลินที่ประกอบไปด้วยไวโอลินวิโอลาเชลโลและดับเบิลเบส วิโอลาเนี่ยมีระดับเสียงที่ต่ำกว่าไวโอลินแต่ว่าสูงกว่าเชลโลแล้วก็ดับเบิลเบส ก็คือแบบว่าอยู่ประมาณ เกือบสูง
แต่ก็ยังกลางๆอยู่
กลางๆ
ยังไม่ได้สูงมากต่ำมาก
ใช่ ต่อไปเชลโลก็คือชื่อย่ออ่ะมาจาก วิโอลอนเชลโล ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีตระกูลเครื่องสายที่มีความโค้งมน ก็คือคล้ายๆกับไวโอลินเนาะแต่ว่าใหญ่กว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเชลโลมีพัฒนาการของรูปทรงที่หลากหลายกว่าจะเป็นดังที่เห็นในปัจจุบันต้องใช้เวลานานมากกว่าจะเป็นที่ยอมรับในฐานะของเครื่องดนตรีสำหรับการแสดงเดี่ยว หลายคนเชื่อว่าเชลโลเนี่ยมีที่มาจากคำว่าวิโอซึ่งเป็นความเข้าใจผิดเพราะว่าเชลโลเนี่ยเริ่มปรากฏขึ้นในศตวรรษที่ 16 ในยุคบาโรก จากเครื่องสายตระกูลไวโอลินในขณะที่เครื่องดนตรีต่างๆที่มีรูปร่างคล้ายกับไวโอลินนั้นมีแพร่หลายอยู่แล้วแต่ไวโอลินเป็นตระกูลสายที่แยกออกมาจากเครื่องดนตรีเหล่านั้นในช่วงหลายศตวรรษที่ผ่านมาเชลโลเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแปลงขนาดมาโดยตลอดแต่องค์ประกอบโดยทั่วไปเนี่ยแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย เป็นช่างทำไวโอลินคนแรกที่กำหนดขนาดมาตรฐานของเชลโลสมัยใหม่เชลโลในยุคก่อนๆเนี่ยมีขนาดความยาวประมาณ 80 เซนติเมตรซึ่งไม่สะดวกต่อการเล่นเท่าไหร่จนกระทั่งในปี 1707 เป็นปีคศเนาะเขาได้ปรับขนาดเชลโลให้สั้นลงเหลือเพียง 75 เซนติเมตรซึ่งทำให้เล่นได้สะดวกขึ้นนั่นเอง
เรียกได้ว่าเชลโลนี่คือใหญ่มาก
ใช่
เคยเห็นของจริงคือแบบ ใหญ่มากใหญ่สุดๆอ่ะ แบบ
แต่ว่าดับเบิลเบสแพงกว่า
ใช่
ดับเบิลเบสนี่คือแบบใหญ่มาก โอเค ต่อไปก็คือดับเบิลเบสนั่นเอง มีชื่อเรียกหลายชื่อ เช่น string bass contrast bass เบสวิโอ ดับเบิลเบสเป็นเครื่องดนตรีที่นิยมเล่นในวงออร์เคสตราและวงเครื่องสาย มีต้นกำเนิดจากตะวันตก เป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีตระกูลไวโอลิน มีความสูงประมาณ 74 นิ้ว
4 นิ้ว
ใช่ อย่างคือ เมื่อกี้เชลโลใช่ไหม75 เซน อันนี้คือ 74 นิ้ว
4 นิ้วคือสูงมากใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มาก นี่เคยได้เห็นของจริงตอนนี้แบบไปสอบเข้าโรงเรียนหนึ่ง
อ๋อแล้วก็มีคนขนไป
แบบ ไม่ใช่เขาขนไปสอบแล้วแบบใหญ่มาก my god ใหญ่แบบสูงแล้วพี่ดิ
สูงเท่าพี่
ใหญ่กว่าพี่
ใหญ่กว่าพี่
แบบสูงมากใหญ่มากแต่มันเบสเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีเพียงชนิดเดียวที่กล่าวได้ว่ามีความสัมพันธ์กับซอวิโออย่างแท้จริงโดยสืบเนื่องมาจากซอวิโอขนาดใหญ่เนี่ย เล่นเพียง16ช่วงเสียงเท่านั้น
เรียกได้ว่าถือว่าเป็นเกร็ดความรู้น้อยๆที่พวกเราสามารถให้ได้ และพวกเราก็นำมาเล่าถ่ายทอดกับรายการ The Friend Story นะคะ ซึ่งก่อนจะจากกันไปพวกเราก็ต้องขออวยพรในเทศกาลสงกรานต์ก่อนอ่ะน้องเอ๋ยเชิญ
ใช่ก็ขอให้แบบระวังตัวแบบว่าแต่งกายก็ใช่
Safe
save ตัวเองนิดนึงเพราะว่าคนเยอะมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายใช่
ใช่แล้วก็อย่าลืมกลับบ้าน ถ้าใครที่กลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ ก็เดินทางปลอดภัย แล้วก็ขับขี่เนี่ยอย่าหลับในก็พอ <laughs> อย่าให้มีอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็อย่าลืมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ เป็นประเพณีที่สืบทอดกันอย่างยาวนานนะคะ
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
เออพี่ยังไม่แก่ เออ <laughs> พี่ยังไม่แก่ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ อย่าลืมคิดถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ นานๆทีวันปีใหม่ไทยทั้งทีก็ขอให้ทุกคนเนี่ยกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพค่ะ แล้ววันนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย